ฮัลโหล ทำอะไรอยู่ ให้ตากล้องนะ
ปู่แม่ย่าจ้ะ พ่อปู่แม่ย่า
ได้เลยนะครับ คุณแม่ธนา
มอนเร็วๆดิ หนาว
หนาวไหมจ๊ะ
หนาวมากเลยจ้า
ถามสิ
กี่องศาจ้าวันนี้
จ้าจ้า
โอ้ยหนาวไหม
หนาวมากเลยค่ะ
หนาว
หนาว โอเค พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
พรุ่งนี้จะไปคำชะโนดค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ วันนี้ต้องนอน นอนหลับฝันดี
จ้า จ้า
แฮงแฮง
จ้า
ทุกคนหลังจากที่เข้าที่พักมาแล้วกินข้าวแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปห้องพักเลยทุกคน ไปเบิ่งห้องก่อนว่าเป็นจั่งใด เมื่อกี้นี่นางเอาของเข้าไปไว้แล้วแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นนางสิมาถ่ายคลิปอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้นางก็สิไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่น ต่อกันมื้ออื่นเนาะทุกคน ตอนนี้นอนก่อน นอนหลับฝันดีเด้อทุกคน หนาว อากาศดี อยู่นี่ 13 องศาทุกคน แต่ว่าอยู่กรุงเทพ 28 องศา 30 องศา ฮ้อนตึม Morning ทุกคน ก่อนอื่นนะจะไปอาบน้ำก่อนทุกคน
ลากเอาสิ ตอบก่อน วันนี้จะไปทำอะไรกันจ๊ะตอนนี้
ไปกินข้าวตอนเช้า
ของน้องๆอ่ะ อันนั้นแหละ
ป้าไปกินข้าวหมด
เอากินกันเลยลูก เขากินกันเสร็จแล้ว ถ่ายรูปมันฝากยายไว้ก่อนไปละ
มุมมันได้ไหม สีมันได้ไหม หลังจากที่กินข้าวแล้วทุกคน เดี๋ยวนางสิมาให้อาหารปลาก่อนกลับ แล้วก็ไปคำชะโนดต่อทุกคน ปลาไม่เจอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว อู้ ตัวใหญ่มากเลย มันแห้งแล้ว แต่ไก่ยังสุกแล้ว ตัดภาพไปอีกเทื่อหนึ่งตอนอยู่คำชะโนดทุกคน
เหมาะกับมึงไปถ่ายนะ มึงหูแล้วลูกใครใหญ่กว่ากัน ฮะ
นี่ได้เอา
ไอ้ไม้เอาไปถ่ายตัวนู้น
เห็นไหม ไม่จัดเก็บอะไรให้มันใส่กางเกงให้มันสบายสบาย
ขึ้นไหม
ไม่อยากขึ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน
วาสนาพาร์ครีสอร์ทนะคะ
นี่เลย อุ้ย ลาบูบูดิ้มนิ่มน่ะ
นี่มันเป็นกุชชี่เบล
ตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่ของที่พักนะคะ บรรยากาศดีมากเลย
เรานั่งเหมือนหมูอะไม่ นั่งเหมือนหมูสิ นั่งเหมือนหมูเนี่ย โอ้ นั่งเลย
<laughs> เอ้า ไปตามพี่นิวด้วย
อันนี้มันเตี้ย
เฮ้ย หน้าเหมือนวันใหม่เลย
เขาก็ทำแข่ง น้องนั่งยังไงอะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนคะ
วันนี้เรากำลังอุ๊ย
เอ้า
ตอนนี้เรากำลังสิไป คำชะโนดต่อนะทุกคนเนาะ แต่วัดยังนางก็ลืมชื่อแหละ ไปพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นะคะว่าปึ๊บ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 โทรหาผู้บ่าวฮัลโหล ทำอะไรอยู่ เสียงตอแหลมาก
มา ตอนนี้เราก็ถึงคำชะโนดแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าไปรับบัตรคิวตรงนี้
ผู้มาที่นี่บ่อย ก็ต้องแนะนำแล้วแหละ ผู้ตากล้อง
จ้า โอเค go ตอนนี้เรากำลังจะมารับบัตรคิวนะจ๊ะ
ตาลครับ
สีน้ำตาลมันคือตัวสีเขียว
ตัวอะไรนะ
มันคือเขียว
ตัวสีเข็ดอ๋อ ลื่นนะลูก
ได้ร่วม บูชานะครับ
ทุกคนนางมาครั้งแรกอาจจะงงๆแหน่เพราะว่านางบ่ฮู้
เรียนเชิญนะครับ เรียนตรงเข้ามาเลย
ถือให้ตากล้องนะ ถือได้ไหมอะ บัตรคิว
กันเหรอ มันมีต้นไม้ใช่ไหม
มาหาลมเย็นหน่อยทุกคน ออกมาข้างในเมืองบาดาลแล้ว
เอาไอ้แวะเอาเม็ดมาป่ะ
อัดวิดีโอจ้า เลือกเลยค่ะ มา มาเลย
แม่เราจะไปไหนเข้าไปข้างใน
ข้างในไหว้พ่อปู่แม่ย่าจ้ะ พ่อปู่แม่ย่า คำชะโนดค่ะ มาสักการะ ไหว้พ่อปู่แม่ย่า พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
อะไร
อะไรอะมัน
เขาแยกกันหมดแล้วนะ
วันนี้เราก็
ใส่ตรงไหนได้ แตงได้เอาออกมาครูไปถวายตรงนั้น อันหนึ่ง ไม่เอาออกไปแล้ว อยู่ตรงไหนเมื่อกี้มาครูฉันอ๋อ ตาของปู่อยู่นี่
เปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดหน้าที่การงานนะครับท่านมีปัจจัยนั้นก็เสียบที่พานบายสีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองนะครับซึ่งวันนี้ ก็เดินจุดที่2ขวามือของท่านได้เลยนะครับต้นมะเดื่อยักษ์ท้องมะฟางองค์ปู่ย่านะครับขวามือของท่านนะครับ หลังจากนั้นก็เดินตามสะพานไปเลยนะครับไม่ต้องย้อนกลับมาที่เดิม ก็จะเป็นรูปวงกลมจุดที่3นะครับ
แขนสั้นไม่ถึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จะเป็น มาจุดหาที่นั่งได้เลยนะครับคุณแม่ก็นั่งเก้าอี้ได้นะครับเก้าอี้ตรงนั้น หาเก้าอี้คุณแม่นั่งหน่อยครับ
หนูไปกับวันใหม่เมื่อกี้เดี๋ยวขอเขาให้เข้าไปข้างใน
คืออะไร
ถ้าลงมาแล้วนะครับได้จุดที่แล้ว เราท่านที่มีหมากพลูบุหรี่มานั่งก่อนนะครับจงหมากบุหรี่ท่านไม่มีติดในหมากพลูออกมา โดยได้ติดกระดาษดอกไม้ขึ้นเพลงเข้าไปนะครับหมากพลูบุหรี่ท่านไหนที่ร่วมทำบุญกับองค์ปู่คุณย่านะครับปัจจัยนะครับก็เสียบที่พานบายสีโดยดอกไม้ ท่านจะได้จุดที่แล้วนะครับพร้อมแล้วเราตั้งต้นจิตตั้งใจนะครับกล่าวนะโมสามครั้ง
ทุกอย่าง มันอยากได้
อาหังวันทา
ขอให้มันได้ทุกอย่างที่มันอยากได้
อาคาภิกขเว สีสุโธ วิสุทธิเทวา อปัญญานาที วิสุทธิเทเว ปูเชมิ สักกีติ วาละยาปาติกัง
เนี่ย ไม่มีใครขอพรเก่งเท่าม่อน
มหาจันดา
มันบอกว่า
มาคาพิเย
ขอให้ม่อนได้ทุกอย่างที่ม่อนอยากได้
เสตโต วิสุทธิเทวา
ใจมันฝันว่าเหมือนจะใช่ไหม
ปฏิมานาที
ตรง
วิเทศสัพพะเทวาสัพพะ
ตัวมันอยู่ในวัด
กลับไปต้องลองซื้อใช่ไหม ลองซื้อสักตัวอย่างเงี้ย
อ้าวแน่นอน
อันนี้คือผักกูด ตอนน้อยๆนางไปหาเก็บ ผักกูด สามคนป่าเขาในเมือง <laughs> นี่ใช่เลย แล้วก็นี่นี่ นี่ใช่เลย อันนี้เลย อันนี้เลยปะ
มะม่วง20 บาท
ไม่ได้
ขอบคุณนะครับ
ทางนี้
เอาไปแล้ว